ဝလာရေဝလာရေဒဘူတော့ဝဲဒီတကိုဝလာကွာယတာကစောဒီဖာကိုဒီကိုကဒဘူတော့ဝဲဒီတော့ညိုင်ဒူတီချာကောချာယိုတော့ကမ္ဘောဒီးယားတကစောဒီပတနာဟူတာလောတုလောချောဟာထောနော်တမီဒီဘာနော်ဘာစနာကီတော့တာခဲလခဲကြောနေကဘာဦးလတာပါကူပါတာလောဒါလကမ္ဘောဒီးယားနေဘာဘလန်အာနာနေအော်တနေပါကွာတိဖာနေအမေဘာသာခနာတဲ့ခနာလောအာအခုနေတဲ့မေတဆောမေတစေပါလေကြီးပါဒူဖို့သဝဖိုလလောကဝဖဲနေတိဖာတဲ့ကနေကီဥပကီဝဲလေအလောအကလေနော်တဝညာဤတကစောလီဟီနေနေယဟီနေဝဒါလေမတိချွန်အွန်လိုင်းအဝဲဘခါတော့အဝဲယိုကြောပါအတာဥဖလက်မနီအတာရဲတာကလေတနိညိုင်နေကေဝဒယိုကြောပါဥဖလက်မနီဒီညောနုအဆိုနေကောကြောတဲ့နေကိုတော့တာရဲတာကလေလေကြောပါဥဖလက်မနီဒေါ်တနီကလဘာသာနာကေတော့ခေါပလတာဥသာလေချီကောချနေတဲ့တာရဲတာကလေတိပါနေအဝဲယိုကြောပါဟီလောတာကလူလေဘာတာပတူကွီအောတေဝဒချီချာနေအခုနေတဲ့မတိချွန်အွန်လိုင်းအတာကစောကွေလောဝဒအတာကစောခုတော်လေယိုကလောတေဝဲနိုင်လူံโปรดเกล้าให้งดพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษากรกฎาคมสองห้าหกแปด เลวางยอกลอนี่เทวดาเลยอยู่จอปะเนาะให้เราเวดาตักลือเลมปตุกุยเวอาตาอุเพลเซกีมือนีอาตาเรตาเกลเลตาตนีใหญ่เนี่ยหรอตากซ้อนนี่กุยเราเวดาละมหาตนีเพคิชินุยนุยคิโตคิชิเยเพมือนาคอคุยนารีลุยชิตปนิเนี่ยหรอเออเอาไว้นี่เดี๋ยวไม่ไว้ได้ตาเวตากลูตะคาเนาะอันนั้นก็ได้ดูปฏิทิบ้าตาชอตเลดีอีอุทกกรบะบาชนากิดอยชมดาเลยอยู่จอปาดืออันนอกจาระเวกันนาเปที่ก็ตาอุตาดาคออาสุมุสีโบติพานี่เดตะคลุตดาบะเนาะก็บ้าอุดตาพิตามาแล้วก็บ้าอีถวยกว่าถวยเวดาที่ก็อาโคนี่เดอเวนาเปเวดาลอยชมโมตั้งซ้อนนี่กวยเวดาจะจ่าอีเนาะเทวดาดีต่อเดตาเรตาเกลอุปาเจอตุตากลือลอลีเลตาตนี่ใหญ่นี่ตาเรตาเกลนี่ก็ป้าตามมาเวดาจาเลตากลือนี่ลอเลลาท่อตะชีขวซอนุยคิโตคิชิเยลีเนาะตากลือนี่ลอเลนี่ลีอาโคตาดอนี่แต่เวดาดีต่อเดตากลือเลลอป้าเจอเวดาเลลาท่อตะชีขวนุยคิโตคิชิเยลาปูกุยนี่ตาตนี่ใหญ่นี่อยู่จอปาที่เราเวดาตากลือเลเทวดาตาเรตากเลดีต่อเดตากลือลอป้าเจอเลลาทอดชีขวตัวอสุนีตนียาอีเทวดาก็อุดตาชอตเลกุยเวดานี่หรอกุยเวดาใจใจเทวดาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้งดพระราชพิธีดังกล่าวและให้กำหนดการเปลี่ยนแปลงดังนี้เนาะสึกี่เวดาชอตเลกี่เวดาจะจาอี ကွေလောဝဒတာချောတလဲနေတထောပါတေဝဒလေတနိညာဤခိချိကောသောနေစာထောလဝခေါခိုနာရီတူဝဒလေတချိခိနာရီနေလေယိုကြောပါနော်အနုထောပရာသာပူနေတဲ့အာဟေလောဝဲအဝဲဒဝိသာစုအဝဲအော်ထောဝဒတာခွေတရလေပွာတီဖိုကောဖိုတိတဖကလေနုလောကွေချေရီချဝဝဒကြောပါလေကြောပါအနောပူနေလောအဲအဝဲနေတဲ့ခေါမြေဟိဝဒတာဆောတော့ဖဲဝခေါ်တူလမှုထုနော်ခေါနာရီတူလတစီခိနာရီပွာလေအိုဘူအိုတီဖဲနေတိတဖာပွာလေအဘာကြောလို့ကြောပါနော်ဂီတချီလေမေကလေကွေချဂီချဝဝဒလေအဘတ်ဒီတနိယိုင်နေလေနုလောပါဖလာတော့သူတိုင်တာကွီတာသူတော့သာတော့တော့ကြောလို့ကြောပါသီနေလောဝီဘလနီကွေကဒဝေဒချချာအီနော်တေဝဒလေဆုံพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเนาะเทวดาเลยเฮสกอเวดาตาเควตายะเลจอปาอาเจออตเวติตภาดอปดุปปาดอที่พกโพติตภาอ่ากวยเวดาสุเมยาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปเนาะเทวดาเลยเฮลอเวดาตาเควตายะเลอ่ากะเลเฮเวดาตาอยู่ย่อปาเกเลจอปาอโวอเมญาเนาะเลยอยู่จอปาอนปูสาทเวดาเลตาเสกโตอ่าขวนารีตุเวดาเลอ่าฮาคอลเยนารีเนลอวิบลนี้เทวดาเลตาเสกโตเพมุทุโตโตอีนี่เฮลเวดาตาเควตายาเลโคสุโคอตุทีอตุดอกลีกลาอตุที่ผาเลกขาวเวดากโลผาดุเนาะปกเวดาเลสลุกโลผาดุตะพูเนคีชีตที่นี่ลออะคอมยอนี่เดอ่าโคสุโคอตุเนกคาสลุเนวดาจอปาอเบิร์ตเดคีชีตที่ทีอตุกคาสลุเนวดาจอปาเลกโลผาโดคีชีตที่เสกอดอกลีกลาอตุตนากีเนาะกคาสลุเนวดาจอปาเอาเพลมือนี้คีชีตที่เสกอนี่ลอเอาไว้เนี่ยอัตราตากเลเนี่ยอุดาเอาไว้นี่หรอไม่ไม่เลตากูตากะนอลากเตนี่เด้อเอาไว้ป่าพลาทอเกวดาปว่าเลกันเลอ่าหนึ่งล้อกวยเชรีกวยเชวาจอลุจอปาเนาะเลลีเมพลไม่รีเลกเลฮิตาอยู่ยอเลจอปาเอาวเมญาติพาไม่รีนี่ตากูตากาเนี่ยเทวดาเลยแต่งเครื่องแบบขาวปกติเอาไว้เนี่ยดูก็บ้าไม่เลยเอ่อปดุปปวาติพาเนาะกูตาวากาตาวาดีต่อเดเอาไว้อ่าจบอวิตาสุที่ตอนอยู่ปดุเนาะอัตกูตากาตุลออ่าตดูดตดูนี่กูดาชิกาวาดาเวสุสุอากูตาดอนี่กาชิกาวาอ่าดิตอเดอเวอปุกุยตุลอเทวดาเนาะวิบลอนี่เดตาลอคนนี่เดดิตอเดเจเตนี่ลอเนาะเลยจบปาอ่าอนุทอประสาปูวิบลอนี่เดไม่ไม่เลยกำเลคนนี้อ่ากูกาบาตากูตากาเลอักรอับบะเนาะนี่ตะกี้ တေဝဒနော်တလတကူတကကရဘာနေတာခေါမြေမေပေါ်မှုပေါ်မရဘာမမေဘီမေဘတကျေဖို့ရတယ်နော်အပေါ်ခွာတနာကီနော်တဘာကူဖလော့ခီခေါဖုပါယေချုံမဂျာနေမောနော်ကဘာမဖလော့ခီအခေါထောနော်ရှိကမေမေတကူကျူတနာကီတဲ့ဘာမလေမာတာဘာဂီဘကလူကျေဖို့ကျေချာနေမောနော်ဆဲလောဝဒမှုမှုသောနေတဲ့ဖဲမဟာတနီခိရှိနွီနွီကိတိုကိရှိယေနေလောအဝဲနေမေဝဒအာယိုကြောပါအဘတ်ဒီလေတာတနိညိုင်အတာဆောတလေကွိဝေဒနေလောအနောက်ကနေဒူရေဒူရေတမျိုးကြီးနော်ဘာမလို့ကိုတလည်းတိပါလေယိုကြောပါရာအညာပကလီချင်တာဘာဘဘလောမေဥတော်တာရတာကလေဒီဤပတိလာဝဲချထဝဲဒေါ်ဒေါ်နာရီဒေါ်ဒေါ်နာရီနေပွာတဘွေအတာကြီးဘာဘလောချထဝဲမာတာတဲလိုတဲလိုလဘာနော်တာတာရတာကလေရိုက်တာဘာမာနေကြော်လို့ကြော်ပါတာရတာကလေတင်ညာတယ်လေဟောခါထုကဖာတာကမောတာဖနေဖာထောဖာရွရတဲ့နော်ဝေဘလောနေတဲ့ကပလေတွေ့ပနေကပဘူလောတာကပဘာလောတာနော်ကပအာဟိမာဘူဝဒတော့ခါတာဘောတိတဖာတာရတာကလေနိုဒေါတနိကလညာအခုတတော်နေတဲ့အနောက်ကျတူလောပွေတာခေါပတိပတ်တနိပတ်တနိနေအခုနေတဲ့တတနိညာတဲ့ဘာတော်ကြီးလောလေတာဥဖလာလေတီချေကောချေတဘလောတဘစာဘာအခုတတော်နေတဲ့အဝဲတရတက်လေတိဖာဘာတာချော်တလေကွိဝဲတာနေလောကဲအဝဲနေတဲ့မေဝဒတနိယယိုချပါဘတ်ဒီအတရတက်လေလေဘတာချော်တလေကွိဝဲတာကစောနေလောပါပလာဒုတိညာတမိုးကောတိဖာထေထေလော W.